สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเย็นวันนี้นะครับก็มีนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาขี่ช้างนะครับกับลักกี้นะครับตอนเย็นเลยนะครับนี้เนาะ นู่นมาแล้ว เดินเล่นตอนเย็นนะครับแม่ๆ อากาศค่อนข้างดีนะครับวันนี้นะครับผมไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน ไปนู่นแล้ว โอ้โอ้ย ช้าๆลักกี้ช้าๆเดินช้าๆหน่อย <laughs> เดินไม่ทันโอ้ คอยกี้มา ปล่อยขี่เองนะครับ อยากขี่ช้างนะครับอยากขี่ช้างตอนเย็น ก็พาเที่ยวนะครับรอบหมู่บ้านเลยนะครับผม ไม่รู้ลักกี้จะพาไปไหนเนาะวันนี้ เดินไปเร็วเหลือเกินนะครับเพราะความเดินไม่ทันนะครับผมไม่รู้จะไปถึงไหน <coughs> นู่นนะครับ ก็ใส่ที่นั่งให้น้องด้วยนะครับน้องใส่ที่นั่งด้วยนะครับผม ถ้าไม่ใส่ที่นั่งก็อาจจะ ขี่ยากหน่อย ลักกี้ก็หาแวะหาของกินเรื่อยๆนะครับ จะไปถึงไหนเนาะลักกี้วันนี้ ก็เดินออกมาทางนี้ก็เป็นวัดป่าอาเจียงนะครับเนาะ <coughs> ก็รอบหมู่บ้านเลยนะครับผม ขอกี้ แวะหาของกินนะครับผม มีอะไรให้ลักกี้กินบ้างนะครับไม่มีเดินต่อ <coughs> อยากขี่คอช้างนะครับนักท่องเที่ยวนะครับมาจาก เบลเยียมนะครับผม มาติดต่อไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแต่ก่อนไม่ว่างนะครับตอนเช้า ก็เลยมาตอนเย็นหน่อยนะครับผม อ๋อ <coughs> โอ้กันต้องวิ่งตามลักกี้ ตอนนี้ก็ออกถนนใหญ่แล้วนะครับเพราะออกทะลุป่ามานะครับ โอ้ย ตอนนี้ก็ ออกมาทางถนนนี้เลยนะครับแม่ น่าจะไปไกลหน่อยนะวันนี้ เดินออกกำลังกายด้วยนะครับในตัวเลยนะครับตอนเย็นนะครับผมเนาะ ตอนเช้าไม่ได้ขี่มาขี่ตอนเย็นโชคดีนะครับอากาศไม่ร้อนนะครับวันนี้ ไปนู่นแล้วนะครับปล่อยครับ อยากหัดขี่ช้างนะครับผมเอาโอ้ย เอานี่ ลักกี้ก็แวะหากินหญ้านะครับ หากินอาหารนะครับไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นชาวต่างชาตินะครับผม <coughs> พูดไทยได้นะครับ <laughs> คือมาอยู่เมืองไทยนานหรือเปล่านะครับ ไปได้แล้วมาเร็ว กีมา ยังไม่ยอมเดินนะครับลักกี้ ขอกินก่อน มาไป มาเร็ว โอ้ย เดินมวย มาเสีย เดินมา ไป มา โอ้ย คือปล่อยนะครับให้เดิน ให้ขี่เล่น <laughs> ขี่เล่นตอนเย็น หาของกินด้วยลักกี้หาของกิน มีอะไรให้ลักกี้กินบ้างเนาะ หาเพื่อนนะครับจกหาเพื่อนแล้ว อ่ะ โอ้ยเอา เฮง <laughs> เอา ไปนู่นแล้วนะครับมีรถ ขนช้างไปนู่นนะครับผมลักกี้เดินไปในถนนใหญ่นะวันนี้ ออกมาจากป่าก็ทะลุถนนใหญ่พอดีนะครับ น่าจะเดินยาวเลยนะครับวันนี้นะครับออกกำลังกายนานนะครับวันนี้นะครับผมโอ้ยกี้ ช้าๆลักกี้นะครับเพราะความเดินไม่ทันนะครับ วันนี้ได้ใส่แยงนะครับ ลอง ให้นักท่องเที่ยวนะครับขี่คอลักกี้เล่นนะครับ ออกกำลังกายด้วยนะครับเนาะ สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe น้องด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้น้องลักกี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของน้องนะครับผม
J'ai envie de le ramener en Belgique. Le ramener en Belgique.